สวัสดีทุกคนด้วยนะครับมากลับมากับ Acapital อีกแล้ว วันนี้ก็เป็นการใช้ TD Fight นั่นเองนะที่คนรอคอยมาหลายทศวรรษ <laughs> นะครับโอเคก็เป็นการเจอกันระหว่างดราก้อนเอากล่องมาหน่อยครับขอกล่องหน่อยดราก้อนกับสตาร์นะเป็นกล่องดราก้อนกับกล่องสตาร์ที่ใช้ผู้มือหัดเล่นของเก่านะ
เฮ้ยเพิ่มไปดิ เพิ่มไปดิ เพิ่มไปดิ
<laughs> ใคร ของเก่านั่นเองนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าทีดีกล่องไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะเดี๋ยวเราจะเจอกันหมดเลยนะว่าใครจะเจออะไรโอเคเอาอันนี้ไปวางข้าง
ผมเชียร์ดราก้อนครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ไงเนี่ยคุณ
ก็เฮียแล้วเธอตาดีกว่า
อ้าว
คนเชียร์มันได้
ถือว่าคุณภาพ
แน่นอน
เพราะคนที่เชียร์ว่าคนเชียร์คนนี้นะเขาเชียร์ใครเขาแพ้เลยนะ
ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้โหเราเอาดอกไปไหนเนี่ย
มันใหญ่มาก มันใหญ่มาก อ่ะใครจะเริ่มก่อนครับ
กลัวไม่เห็น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหวดูดีกว่าแอปนี้มีช่องล็อก
ไปวางข้าง
ไก่ออกไปแล้ว
เอาในสนามมาดิเอาตรงกลาง
อันนี้เริ่มก่อน
แต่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 
มาเป็นก็ซิล่าเลยเซ่
คอไปช่องกลาง
โอเค
เอาไคจู
ตอนนี้เริ่มแล้วใครเริ่มก่อนนะ
เริ่มก่อนจั่วได้นะ
ฮะ เริ่มก่อนได้
เริ่มก่อนจั่วได้
กดไปกดไป
กดไปเหรอ
กฎใหม่
กดไปเพราะนี่คือภาคใหม่แล้ว
เริ่มไป จั่วไป อย่าลืมนะอย่าลืม
เริ่มก่อนจั่วได้เคาน์เตอร์เชนได้เหมือนยูกิ
ถึงแม้ว่าไทย Buddyfight จะยังไม่ประกาศเรื่องกฎหมายมาชัดเจนนะแต่เราจะใช้แล้วนะ เราจะไม่นั่นเลยนะ
แต่ว่ายังตีได้ทีเดียวเหมือนเดิม
ได
ถูกต้อง
้
เดี๋ยวเปิดนะอันนี้ แสงมันไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่
โอเค
ไม่นั่งหมด
อาจจะช้าสักนิดนึงนะเพราะว่า
ต้องมีการศึกษาเด็กนะฮะ
มันใหม่มาก
มันใหม่นะแต่เมื่อกี้ถ้าเราดูคลิปนั้นไปก็จะประกอบการเล่นให้เราได้นะมัน
เย็ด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 
เมื่อกี้เหมือนเราอ่านอ่ะ
ใช่
เราจะรู้เลยว่ามันจะเล่นในลักษณะไหน
แต่คนนี้ไม่น่าฟังเลย
ใช่เขากำลังเล่นกับหมาให้หมาเด้าอยู่
เขา คนหมาเด้า
entertain หมาอยู่
คน
entertain มา
หมาเด้าตูดไอ้เหี้ยคนน่าสงสารคนหมาเด้าตูด
พูดซะเห็นภาพ
ท่านที่นึกไม่ออกนะ
เดี๋ยวจะหาคลิปตัดสกรีนที่เป็นลูกหมาที่มันเด้าลมอ่ะ
อย่าเลย กาดไม่ยาว
แต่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  แต่แต่แต่
อะไรแต่
คออะไรครับ
แต่
แต่คอไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีคอทอสนะ โอเค สวมอะไรบอกน้องๆด้วยนะบางทีดูใหม่
นี่เป็น เครื่องทำนายอาคาน่า
โอเค
อาคาน่า
รู้อยู่แล้วนะ
สามารถโจมตีได้แม้จะมี
ช่องกลางอยู่
มอนสเตอร์
ตีข้ามกลางอ่ะทุกตัว
แต่ก็เป็น เผ่ามาเท่านั้นเลย
เผ่ามัน
มังกร
มังกรเลขาคณิต ลุยเลย ลงมาเต็มที่
แล้วก็ตีได้ครั้งเดียว
ตีได้ครั้งเดียว มี skill อะไรไหมครับ
ไม่มี
เช็คให้ดีนะบางทีมี skill ตีเข้า turn ดราก้อนแล้วเชิญดราก้อน
รอ ตายโหง
เฮ้ย
ชาร์จ รอโอ้
ดูดราก้อนจะเป็นต่ออยู่หน่อยนึงนะจากเขาเรียกว่าไงจากตัว concept deck ที่เล่นแบบรัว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  เฮ้ยเขาขอกวางเหลียวหลัง
เชี่ยอะไรของมึงเนี่ย
ลงนะฮะ
ไซไหนนั่นน่ะ
ไซส์หนึ่งนะฮะ เอาไป
ไซส์สองไซส์หนึ่งนะไอ้ไซส์ศูนย์ไซส์หนึ่งนะ
ไซส์ศูนย์ แล้วก็
ลงกาก้าตรงกลางด้วย
บัดดี้คอ
ว้า
บัดดี้คอและออกมาแล้วครับการทัวร์ด
ว
ดราก้อน
ราก้อน เยี่ยมจริง
เข้าสู่ battle นะฮะ
เฮ้ย battle เลยไปเลย
โจมตีฮะ
พลังมันเท่าไหร่นี่
7,000
7,000
ตีแรงมากตีได้ทีเดียวมี penetrate ครับ
เออเห็นด้วย
จะทำอย่างไร ดู skill ด้วยนะถ้าตายหรือมีอะไรอย่างเงี้ย รอบคอบสักนิดนึง
มี double ไหม
ไม่มี
ไม่มี
อ๋อตาย
skill เมื่อตายมีอะไรไหม
ได้เกรด
เมื่อตายใช่ไหมได้ gauge ได้ไรเหรอ ได้ gauge ได้อะไร
อะไรบอกว่าวะใช่ได้ไรด้วย
อ่าฮะแล้ว penetrate
เทเท่าไหร่
คอ
รับ penetrate ไปนะครับโอเค
บับ
GEO ครับ
เฮ้ยประกาศ
โอ้ย
GO สามารถประกาศได้เมื่อจบการต่อสู้นั้นนะ จบเสร็จปุ๊บประกาศ GO ขัดไม่ได้นะ
มาโอเธอเหรอครับ
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลย
แล้วก็2คลิกครับ
สรุป
มีเบิ้ลไหม
ไม่มีครับ GEO ครับ
โอ้
GO ไม่ติด once per turn นะครับสามารถลงได้เรื่อยๆ
ลงครับตัวนี้เมื่อลงฟื้น1 life ถ้ามา GEO ฟื้นอีก2ครับ
โอ้โห
มีน้องมีคำถามนะครับว่าทำไมพี่ครับลงกาแกนทัวดราก้อนที่เป็น GO ทับกัน2ตัวแล้วไม่ oversize ออกไปมันบอกว่า call cost คือวางทับถ้าวางทับจะไม่ oversize ออกไปอย่างแน่นอนนะครับ
อ่า
ต่อให้มันไม่มี soulguard
สมมติถ้าเกิดว่า skill ไลลิงก็ไม่เกิด
ถูก
อ่า
เกิดสิครับ
วางทับเกิด
ไว้ครับเกิดเพราะถือเป็นการหายออกไป
เหรอ
<laughs> มันถูกต้องครับมันดูดเข้าไปอยู่ใน
จากสนาม
soul นะรับไปต่อ1 คริ
1 คลิครับ
ปิวปิวปิว
2คลิครับ
ปิว
2 3 คริ
3 คลิครับ
ตายตาย
เฮ้ยตายเลยเหรอ
ไม่มีการกันไม่มีการกัน
โอ้โหดราก้อนมันเวฟจริงๆแต่ก็ถือว่าถ้าพูดถึงเทียบภาคเก่าก็ยังไม่ค่อยได้นะแต่ก็โอเคเอาเราดูเกมถัดไปได้เลยเอาอัดวิดีโอต้นที
ใช่
<laughs> กลับมากับไม่ของน้องไม่มีปัญหาเดี๋ยวพี่น่าจะนั่นไงโอเคอะเรากลับมาเกมที่2ใครจะเริ่มก่อนครับสตาร์จะเริ่มก่อนหรือเปล่าหรือว่าจะให้ดราก้อนเริ่มก่อน
หายไปจีนด้วยได้ไหม
ขอเริ่มก่อนแล้วกัน
เอ้ยจริงๆมันต้องให้ตัวบุกหนักเริ่มก่อนนะ
จริงเหรอ
เพราะว่ามันจะได้บุกได้น้อยที่สุด
โอ้งั้นจัดมาเต๋า
ไม่คิดเลยไอ้ควายนี่ไม่คิดเลยนี่
เอาเข้า turn คุณเต๋าเชิญเลย
ใช่ เข้า turn draw โอ้ โอ้
โอริโอเลยเหรอ
โอ้ โหโอ้โหยา
พอใจยัง
สำหรับน้องที่ถามว่าเข้าเซเว่นเมื่อไหร่อีกเดือนนึงนะครับรอกันไปแต่ถ้าตามร้านค้าเนี่ยสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยตามห้างสินค้าทั่วไปที่บิ๊กซีคาฟูโอเชียและโลตัส
โดน ขำเอ้ย
พรีเซนเตอร์เก่าไอ้เหี้ย
เข้า battle นะฮะ
จ้ะ
หนึ่งคลิก
มีสีเลือกถูกใจถึง60สี
การ
คอรีน
เฮ้ยเขาไม่ยอม
จบ turn นะฮะ
ให้นายได้จัวมีแล้วครับในที่สุดก็มีคนที่ยอมกาดเพื่อให้เขาได้จัวหนึ่งคลิกดีข้อก็ยอมกาดนะครับ
เดี๋ยว
คุณอย่านี่คุณอย่าบูลลี่สิ
อย่าลืมสิ
แล้วรู้ว่าเด็กเหี้ย พูดไปคลิปคุณดูเหี้ยจริงเลย
อ๋อ
ว่ามาสตาร์ว่าไง Charge and draw น้องเชียร์ทีมไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ
ไม่แชร์ดราก้อนครับ
เพื่อ มันซ้ำไม่ได้นะมันต้องปั๊มก่อนหนึ่งรับหนึ่งที
ใจหนึ่งเกต
ใบนู้นมันซ้ำได้ อะไรอ่ะ buddy เหรอ
บัดดี้บัดดี้
อ๋อ buddy call เออ ใช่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 
Encounter มันบวก5อีกสักแป๊บน่าจะได้เห็น
ปัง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 
มา buddy ออกมาแล้วนะครับเป็นมังกรทรงกลมฟ้า
คอ เข้าเกต
แอสโทโลเกีย คล้ายๆเอ็กโนโลเกีย ในแฟรี่เทลนะครับ
ย้ายข้างย้ายข้าง
มีย้ายข้างด้วย
ย้ายข้าง
อ๋อ
นี่คุณย้ายข้างเหรอ
ย้ายข้างครับ
นี่คุณยาฆ่าเหรอนี่มัน
ยังไม่เป็น Galaxian Formation
ดิว
นะครับ
ก็เป็น 90%
จ่าย
ไร่นะครับจ่าย2
ของจังหวัดเรา
gauge ได้1 life
ใช่ไหมได้หนึ่งไลท์
จั่ว 2
กูก็แค่10%เขาไม่รู้หรอกนะ
1 2โอเค
แปะเฟซด้วยเดี๋ยวเขาไม่รู้
อะไรนะ Facebook ธัญเทพใช่ไหมโอเค
ธัญเทพนะฮะ
สามา
เพื่อน
ฮีเทรือดอ
เมื่อกี้เขาพูด
ตอนนี้เขามีแฟนแล้วนะแต่ก็สามารถ NTR ได้เต็มที่
อ่าฮะ
มึงบ่นเหี้ยอะไรของมึง
นะครับผมสนับสนุนนะ
อ่าฮะ
เนี่ยสีนี่
เริ่มเล่นแล้ว buddy call ไหมอ่ะ buddy call อย่าลืมนะครับ buddy call สำคัญ
ต้องใส่ item ไม่งั้นไม่ได้ติด ability formation
ใช่ไม่นั้นไม่ได้เป็น
มี skill อะไร move
มี move แล้วก็ถ้าใส่ item อยู่หน้าหลังบวก 2,000
อ๋อ
ปะ
battle บูทไหม
move
ไม่ได้ skill
บวกไป
หน้า7 หลัง6
F Galaxy
หน้า7หลัง6
หกสินะ ตี
เท่าไหร่นั่นนะ
อันนี้6,000
6,000ตี 4,000 ไม่มีมีเพนไม่มี double
ตีอันนี้ 6,000เท่า
ตีแค่ double
อันนี้ 6,000 เท่า
เท่าปั๊ม
ได้ครับ
เรียบร้อย
จ่ายหนึ่งที่
อีก
หน้าหลังบวก 3,000 counter attack
บวกหน้าหลัง 3,000 เคาน์เตอร์ กับ soul guard นะครับใช้ skill soul guard เพื่อฟื้นขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วก็รอที่จะไปอีกรอบ
เนาะ
มันมือมันไม่ดีพนันไหมอ่ะ
นี่ไงดิวคือพี่ดาตีไปโดนเอจี้เหลือตัวเดียวแล้วเดี๋ยวเขาจะไป
เฮ้ย
ยาเขาจะมีอีกใบหนึ่งไหมนี่
อ่าฮะ
มีมือมันดีพนันเลย
ตี
ปัง
จัดไปให้เขาดิ สวนได้
เคาน์เตอร์
อ่าฮะทำอะไร
ได้2 เกต
สองเกต
แล้วก็บวกอีก 3,000
โอ้อะ
บวกหน้าอีก 2,000 ชน
เดี๋ยวบวกหน้าตัวนี้บวกหน้าจะเป็นเท่าไหร่
บวก power 3,000
หน้าจะเป็นเท่าไหร่
อันนี้น่าจะเป็น 8,000
แปดเลยเหรอ
อันนี้ไม่ใช่
มันสองใช่ไหม
เป็น 10,000
เฮ้ยมันเท่าไหร่วะ
เป็น10,000
ไม่อันนี้มันเท่าไหร่ไม่ไอผลของเก่าหายไปแล้ว
อัน นี้ 5,000
ผลของเก่ามันหายไปแล้วอันนี้เท่าไหร่
รู้ อันนี้ 5,000 แล้วก็ใส่ item อยู่น่าจะเป็น 7
ห้า ก็เป็นเจ็ด ก็10,000
ใช่ก็เป็น10,000
โอ
10,000แล้วอัน้นี้
ตายอยู่ดี
ปุ๊บแลกกันอ่ะก็คือแลกกันอ่ะ
9
ก็คือเต๋าก็จะตายไปจาก
ไม่ counter attack อะจะใช้ได้เฉพาะตอนที่ตัวกันไม่ตายใช่
อ๋อตอนที่อยู่ในสนามเออใช่ลืม
ก็คือของผมตายฟรี
โอเค อ่ะต่อไหมมี skill อะไรไหมหลังจากมันตาย
ไม่มี
หนึ่งคลิก
หนึ่งคลิกด้วย
ก็ไม่ใช่หนึ่งแหละ อันนี้ เมื่อโจมตีโอ้ยโจมตี อ่ะสองคลิก
โลฟ้า
โล่ฟ้าสามัญประจำบ้าน
หนึ่งคลิก ผ่านเทิร์น
เข้าเทิร์นจั่ว
Charge and draw
ชาร์จแอนด์รอ
เฮ้ย
บัดดี้คอการ์แกนทัวดราก้อนครับ
มาแล้วครับ buddy ของเรา
แล้วก็ต่อไปก็
ขอวานิลาไปที่ข้าง
คอแบทนะครับ
มาเลย
การ์แกนทัวดราก้อนเซล
penetrate
เพนเนเทรต2คลิ
1 2มา
มันตีสองคีนะ
2คลิครับ
1 2
ดาบ จิ้ม
ดาบ จิ้มข้างครับ
ตาย skill
เห็นถูกทำลายได้จั่วนะฮะ
skill มีอะไรไหมตาย
อันนี้ไม่มี
โอเค อ่ะ หมดนะ
จบเทิร์นครับ
จบนะ โอเค อ่ะ stand and draw เล่นช้านิดนึงนะ เพราะว่าต้องการให้น้องๆได้ดูนะครับ
ไม่ใช่ว่าเขาอ่านเกม
ไม่
ไม่ใช่ว่าอ่านเกมเขาผ่านเธอน่ะ
นี่คือหัวแม่เท้าของคุณเต๋า
แต่ผมนี่ถอยเลยนะ
เดี๋ยวเราจะขยับกล้องไปทางด้านซ้ายให้ มาว่าไง มีอะไรกับเขาเปล่าเราอะ
มี
สตาร์ทรงกลมฟ้า โอเค ไซส์สองขัด แค่ขัดนะครับ
ฟัง
อะไรปังๆอยู่
รู้สึกว่า item จะหลุดเยอะไปนะ
ว่า
โอเค
อะไรปังๆอยู่ที่ร้าน
ปัง
battle แล้วใช่ไหม
ปังพ่อตายควายเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็น
Battle ตีกลาง
เขาตีกลางแล้ว
เมื่อจากการที่โจมตีถ้าอยู่ในช่องซ้ายทำลาย monster สนาม
วิเก่งเกิน
อ๋อเขาไม่ใช่บัสนะครับเขาไม่สามารถยกเลิกออก turn ตัวเองอยู่แล้วก็โดนอยู่ดีอ่ะไป
สองที่กลาง
2 คีย์ครับ
ดับเบิล
เฮ้ยมี double ด้วยไว้เก่ง
กลาง หนึ่งกลาง
เฮ้ยมีเป้า
เฮ้ย
ไม่
มันเป็น
ไม่ได้ไม่สวย item นะไอไตรสตาร์อะไรสักอย่าง
ห้า เข้าเทิร์น รออุ้ย ชาร์จแอน รออุ้ย
เมียตา
ชิบหาย
มันต้องมาแล้ว
โคแรง
มุโตกาดาครับ
ซับไม่มี
เฮ้ย
ยังไงล่ะ
ลุยเลย
มาดา
เอาแบ็ค
ครับ
จาก
battle
ตีขึ้นกลาง
ตีเปิดกลางไป
ตายได้เกต
อ้าว skill เขาตายแล้วได้จั่ว
skill ของตัวนี้ก่อนเห็น monster ในสนามอีกฝ่ายถูกทำลายได้หนึ่ง
อ่ะ
gauge หนึ่ง life skill item ได้จั่ว
อุ้ยดี วะ อย่าบอกนะว่าเขาจะกวาดนะ
แล้วก็ เอาไหมล่ะ ก็ต้องกวาดแล้ววะ
เห็นไหมตีกัน
ตีข้างครับ ได้ gauge ได้
ไป
life
ไม่ติด once per turn นะเพราะงั้นมันก็สามารถตีฟื้น
ใช่ครับไม่ติดตีข้าง
life ได้ด้วยแต่ไม่ได้ตัดทรัพยากรเขานะอันนี้เก็บ gauge ไปบูชายัญ
ได้ gauge ได้ life จบ turn ครับ
พลาดแล้วเมื่อกี้ เอามันมีตัวนี้มันมี double ด้วย
เอา ตายแล้ว
เข้าเทิร์นจบ
เหลือหนึ่งเลยเต๋ามันเหลือหนึ่งเลยเมื่อกี้ ไม่อะไร
เมียมึงก็บอกว่า
มา
เหี้ยเลย
ไม่ชาร์จนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดูก่อนนะมันไล่ได้เมื่อไร
ได้
ไม่ได้
ไล่ได้เมื่อไร
ต้องมีมังกรอยู่มังกรฟ้า
ดีอา อ๋อ
ลงมาสิจ้าลงมาดี
เอาลง
มันไม่
ไม่ทำ NTR มาสักทีรำคาญหน้ามันจังเลย
มันต้องมีกี่ใบนะใบเดียวก็ได้ใช่ไหม
ถ้าพี่นัทไม่ทำผมทำเองนะ
ได้ไม่มี
ผมไปสืบมาแล้วรู้ที่อยู่บ้านน้องเขาแล้วด้วย
เมื่อมีเท่านั้น
โอเคอ่ะโอเค
ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่
โดนแม่มึง
จัดไป
แต่สองเกต
ไป NTR เอง
จัวได้หนึ่ง life
ได้หนึ่งไลท์
ไม่ใช่ NTR เมียจากมึงนะ
สองจัว
พ่อเขาไม่มี
NTR
ตัว
ปืน
ผมจำได้บอกถามเล่นมาเลย
ไม่กูไม่ได้ NTR เมียจากมึงกู NTR มึงจากเมียมึง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอามา
โอ้ยครับ
ลุยเลย
บริการ
ใช่เกต
อีโซดา
ลงไซศูนย์
โซคา
กองทัพไซศูนย์มาแล้ว
อะไรนะพูดไปด้วย โคโด หมูกรอบพร้อมคือตัวสำคัญนะครับตรงเฮ้ย
การการ
ว่าไงจะลงยังไง
ขายของผ่านช่องชิบหาย
พลาดแล้ว
โอ้ลงทับไปแล้ว
โอ้
ตื้อ
แบทเทิล
บัตรมีแค่นั้นแหละ
สองที่กลาง
เขาบุกนายไม่ขึ้นนายก็ไม่มีตัวเล่นสักที
หนึ่ง
มี skill อะไร
ไฟนอลเฟส
ตื้อดื้อเฮ้ยพี่ดูดีๆเดี๋ยวมี item เปล่ามี
เดี๋ยว
item เปล่า
โอ้ไม่มีไอเทม
อ่า ไม่
เตะแล้วเมื่อกี้เตะแล้ว
ประกาศได้ถูกไหม
ประกาศได้
อ้าว
เพราะทุกเฟสไม่สามารถข้ามได้ถึงแม้เราจะไม่ทำอะไรนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่เกือบแตก
ถูกต้องอันนี้เขาแสดงกติกาที่ถูกต้องใช่ไหมก็คือประกาศ
โอ
ใช่ใช่
เข้า final
้
พูดเฉย
phase
เขาเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะเพิ่งรู้เลยเนี่ย
คุณไม่เข้าใจหรอก
Draw charge and draw
ไม่ผมไปเล่นกับคุณซุปนะไปเล่นกับพี่ซุปนะพี่ซุปจะประกาศเข้า
โอ้
final phase ทุกครั้งทุก turn เลยเขาจะประกาศ final phase ผ่าน turn ครับ แล้วเด็กก็จะ
หายใจหอบเลยนะ ลงสดครับ
ปิ้ง ลงสดเลยเหรอ
แต่สองเกตเอา top deck เข้า soul เมื่อลงนะครับฟื้น1 life
ไม่ได้มาจาก GEO นะ
แล้วก็ร่ายครับ
เฮ้ยดราก้อนอีก
แกกันทัวเลซิออน
อ๋อ
ทิ้งการ์ดทั้งหมดบนมือนะครับ
และ
ชาร์จ1 gauge แล้วจั่ว3ใบ
โอ้นี่มันโคตรดีอ่ะ
ใช้ได้ตอน life ไม่เกิน4นะฮะ
ซีโนต่ำกว่าใช่ไหม
ใช่
อ่ะ แล้วไงต่อลุยเลยไหม
ลุยเลยครับเข้าสู่ Battle Phase มา
Battle Phase
โจมตีครับ
จบกัน Impact ที่เขาประกาศไป
อ๋อ
ต้องเข้าใจ
<laughs> นายประกาศก็อย่างนี้
โจมตีครับ ได้ gauge ได้ life นะฮะ skill item ได้จั่ว
นี่
โจมตีนะฮะ
ว่าไม่จบเกมนี้ไอ้เหี้ยมันดูดไลท์คืนเรื่อยๆเลย
หนึ่งสองสาม
จบเทิร์น ทิ้งไปแล้วไม่ใช่ ทิ้งไปแล้ว
ที่ไม่ต้องคิดแล้วนะที่จะเก็บอะไรมันเอาไว้นะ <laughs> นายยังจะเก็บมันเอาไว้อีกแหละว่าที่ทำให้นายเนี่ยเกือบรอ
แต่ว่า
<laughs> ไอเทม
ไหนมีไอเทมไงล่ะ
โป๊ะชาร์จไว้ตายได้ item
ไหนไม่มีธนูโหราศาสตร์
ไม่รู้ละ
ไปเล่นต่อ
แบทเทิล
Battle ด้วย
ไปเล่นต่อไหม ไปเล่นต่อ
battle แล้ว
กลัวคำอะไรจะหลุดออกมาจากปากเราแล้วนะ
อันนี้มีโซนะ
นี่
มีหนึ่งโซมีมูฟ
skill อะไร move
อันนั้นถ้าเห็นเพื่อถูกทำลาย
อันนั้นมีมูฟ
มันจะได้เกรด life เนี่ยตัวปั๊ม life ที่ฟื้นมาถึงขนาดนี้
ครับ
แม่งไม่ยอมตีได้
ไม่ งั้นตายประมาณ2 รอบแล้วเนี่ย
move ป่ะ
battle ละ
โอ้ move ตัวนั้นด้วย
ใช่
5,000โอเคเข้า
อ่าฮะ
ตีข้างระเบิดกัน
ใช่มันก็ต้องแบบนั้น
แต่มันไม่มีเคาน์เตอร์ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช่ไม่มีตัวไหนเคาน์เตอร์เลย
เออต้องตีข้างแล้วระเบิดกลาง
ตีข้างระเบิดกลางครับโซกะทำงาน
แล้วก็ผ่าน
ผ่าน turn
เมื่อตีด้วย นอนของที่อยู่ช่องซ้าย
โหดไหมแค่ตีก็ระเบิดได้เลย
ถือว่าคุณภาพถือว่าคุณภาพ
อ้าวมาแล้ว
ชิปหายไม่มีตัวเหยียบ
บ้าน่ะคุณเก็บเกรดไว้บูชายันอ่ะ
โอ้
คุณจะเก็บเกรดไว้ปลาหอก20 คลิงั้นเหรอ
ผ่านแล้ว ผ่านแล้วจังหวะนี้ ลง เข้าสู่ battle
นะ
อย่าบอกนะว่าสตาร์นายจะถึงคาด
1 คี
กลางเลี้ยวหลัง
1 คี
เป็นเหี้ยอะไรท่ากวางเหลียวหลังวะ
ได้จั่ว เขาชอบ
แปะ
ผมเรียนรู้จากคุณยิวต่างหาก
สอง
เดี๋ยวบอกคุยครับ
จีอีโว
เดี๋ยวบอกคุยครับ
เอ้ย
ปืน3 life
แล้ว
โอ้
3 critical
3 critical
ไม่มี
เรียบร้อยเป็นกากอนชนะไปก่อน
ไอ้ยาลงล่างแล้วเมื่อกี้ไอ้ตอนนั้นแม่มี double ดีกว่า
2-0 เลยนะครับ โอเค ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Acapital รอบหน้าจะเป็นอะไร รอดูกันได้เลยนี่หัวแม่ตีคุณเต่าสวัสดีครับ